สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเหรียญหลวงพ่อฉ่อย วัดโพรงมะเดื่อมาให้ดูกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรก สร้างปี สองพันห้าร้อยสอง มีด้วยกันสามเนื้อนะครับ มีเนื้อทองแดง ฝาบาท แล้วก็เนื้อเงิน วันนี้ผมจะบอกเทคนิคการดูแบบรวดเร็วเลยนะครับ เหรียญเนี้ยถ้ามีห่วงเดิมมาให้สังเกต ให้สังเกตนะครับว่าห่วงเดิมอ่ะจะไม่กลมครับ จะลีลีไปดูนะเห็นไหมครับ ถ้าเป็นห่วงเดิมนะครับ และจุดจ่ายตังของเหรียญรุ่นนี้ ให้สังเกตพลิกมาหน้าเหรียญนะครับ รอยตัดจะอยู่ช่วงนี้ครับ ช่วงข้างเหรียญฝั่งนี้ เนื้อเงินก็ตัดเดียวกันนะครับ ตะแคงเอียงนี่สังเกตตรงช่วงนี้ครับ ช่วงนี้นะครับ ให้เราตะแคงเหรียญดู เห็นไหมครับ เป็นรอยตัด ตรงนี้ครับ ช่วงนี้ พยายามพลิกเหรียญตะแคงดูนะครับ ส่วนการดูก็หน้าหลังก็ดูมาตรฐานทั่วไปครับ พระต้องคม ผิวตึง รอยปิ้นตามขอบตามอะไรเงี้ยครับ ดูให้เป็นธรรมชาติ ถ้าดูแล้วยังไงฝากไปพี่กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ